ทดสอบนะครับอาจารย์ อาลุงลองเหยียบทางตรงให้มันเลยเก้าสิบได้ไหม เหยียบไปเลย
เข้าที่นั่น
ตัดขาคันเร่งแล้วป่ะ
ห้องจีวีมันห้องแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค เก้าสิบเก้าสิบ เก้าสิบไม่ตัดใช่ไหม คันเร่งคันเร่งเหยียบต่อได้ใช่ไหม
ยังไง
โอเคครับผม ทดสอบแรงไม่ได้นะครับจานฝนตกครับ
จะต่อที่อีกยุบร้อยเลย
ถนนเลื่อนครับ <laughs> จะไปได้ smooth ครับเกียร์เปลี่ยนที ทุกอย่างปกติครับ
ชีวิตมันตายแล้วเขาคนทรงหรอก
อ่า โอเคครับผมวิ่งแค่นี้แหละลุงแกบอกมันแรงเกิน ถนนลื่นวิ่งแรงไม่ได้ อันตรายครับฝนตกจังหวัดเลยนะครับ โชเฟอร์เรายังวัยรุ่นนะครับ <laughs> สาวๆกรี๊ดนะครับรุ่นนี้สาวๆกรี๊ด ยี่สามซี auto นะครับแก้ไขเรียบร้อยครับผม เขาบอกว่ากล่องพัง กล่องเกียร์นะครับพัง เลยมาให้แก้ไขครับเลยต้องมาแก้ไขให้ครับผม ทีมงานอาจารย์ไพฑูรย์นะครับ wiringautocar เสร็จเรียบร้อยครับ